ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย เพราะประชาชนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นนะครับเรื่องของพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองแต่อย่างไรก็ตามคลิปลุงป้อม คงไม่มีสาระสำคัญอะไร ถ้า คลิปของทักษิณชั้นสิบสี่เกิดโผล่ขึ้นมา ก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการเช็คบิลการเอาคืนลุงป้อม ซึ่งธรรมนัสคราวนี้กล้าออกมาข่มขู่ด้วยตัวเอง
คนไทย มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แล้วก็มาตอกย้ำตอนที่ท่านอ่านแถลงนโยบายตรงนี้อีก ความหวังของของคนไทยเริ่มเรืองรอง แต่พลันที่คณะรัฐมนตรีปรากฏชื่อออกมา ทำให้ความหวังเหล่านั้น เริ่มลางเลือน เราได้แลเห็นว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ประกอบไปด้วยคนเก่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มเติมคนใหม่มามั่ง เปรียบเสมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ที่เขียนฉลากเพิ่มเติม มีบ้างที่พ่อแทนลูก มีบ้างที่ลูกแทนพ่อมีบ้าง ที่น้องแทนพี่ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากกราบเรียนว่าท่านเหล่านั้นที่มาแทนกันนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่คนดีอาจจะเป็นคนดี แต่จะสามารถบริหารราชการแผ่นดินที่มีเดิมพันด้วยประชาชนคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนได้หรือไม่ เพราะองค์ประกอบครม.ชุดนี้ประกอบไปด้วยหลายสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ที่เป็นผลพวงจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่มีจุดยืนว่าอำนาจรัฐต้องมาจากปลายกับกระบอกปืนมาจากรัฐมนตรีอาชีพที่เลือกที่จะเป็นรัฐมน
ก็ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วรงค์ที่ออกมาเตือน แต่การออกมาเตือนเนี่ยก็ขออยู่ในภายใต้ของข้อกฎหมายนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยให้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมดสามรายนะครับ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการให้ให้ขั้นเด็ดขาดแล้วกัน
ร้อยเอกธรรมนัสค่ะได้ส่งตัวแทนฟ้องเอาผิดหมอวรงค์ที่สน.นางเลิ้งแล้วนะคะในข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ
วันนี้ผมก็เลยได้เดินทางมาที่สน.นางเลิ้งนะครับ เข้ามาที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหมดสามท่านนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งหกสอง เนี่ยนะครับได้ระบุไว้ชัดเจนว่าในกรณีนี้คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินได้เนี่ยจะต้องแถลงนโยบาย เว้นแต่ว่ามีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกสอง วรรคสอง นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านธรรมนัสเนี่ยได้ลงพื้นที่กับท่านนฤมลท่านอัคราและท่านอิทธิเนี่ยเป็นการส่งมอบงานนะครับระหว่างที่ท่านเนี่ยบริหารกระทรวงเกษตรมาเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยกำลังจะท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่อยุธยาและชัยนาท ท่านเนี่ยก็ได้ดำรงตำแหน่งและท่านก็ไปดูน้ำตั้งแต่ที่ แม่น้ำยมที่ สุโขทัยจนมาไหลที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์และน้ำมันกำลังจะมา ท่วมเข้าบ้านเรือนแล้วคราวนี้ เราก็มัวแต่เถียงกันว่าอันนี้จะขัดรัฐธรรมนูญแต่เราไม่เคยไปสนใจเลยว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะโดนน้ำท่วมหรือไม่ไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้เลยประเด็นที่ก็จะมาก็จะมาจะโจมตีกันว่าท่านธรรมนัสขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า ท่านธรรมนัสเนี่ย ทำตัวไม่เหมาะสม เพราะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองเก้าก็ได้บอกว่าถ้าคุณติชมด้วยความเป็นธรรมนะครับ เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดแต่การที่คุณไปกล่าวหาว่าท่านธรรมนัสเนี่ย นะปฏิบัติตัวเงี้ยเหมาะสมหรือไม่เนี่ยคำว่าเหมาะสมหรือไม่เนี่ยทำให้คนที่เขาฟังแล้วเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าท่านธรรมนัสเนี่ยไม่มีความรู้หรอยังไปแทรกแซงกระบวนการการบริหารงานของฝ่ายบริหารที่จะเข้าข่ายการขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าหรือไม่ด้วยเพราะฉะนั้น ก็ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วรงค์ที่ออกมาเตือนแต่การออกมาเตือนเนี่ยก็ขออยู่ในภายใต้ของข้อกฎหมายนะครับวันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยให้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมดสามรายนะครับ ก็เดี๋ยวจะ
คำขู่ของธรรมนัสพรหมเผ่า ก็คงชัดเจนบอกว่าการที่จะไปเอาผิดคนของเขายี่สิบคนลงทั้งตัวเขาด้วยเนี่ย เป็นกบฏภายในพรรคพลังประชารัฐ นะปรากฏว่าตอนนี้คนในพรรคพลังประชารัฐทยอยลาออก แล้วก็คนที่ลาออกก็เป็นคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อน ปรากฏว่าหมาแก่ นะครับที่เคย เอาคลิปของลุงป้อมหรือบอกเสียงคล้ายลุงป้อม ปรากฏว่าเออมีความใกล้ชิดกับทักษิณแบบแปลกๆนะครับโดนแฉมาก็โดนแฉกลับนะครับว่าไปไปมาๆก็รู้จักกับทักษิณเป็นอย่างดี นั่นก็คงเป็นสิ่งที่ ปฏิเสธไม่ได้ ธรรมนัสนะก็ออกมาขู่ด้วยเหมือนกัน นะบอกว่า เอาเล่นงานเขาเมื่อไหร่เมื่อนั้นเขาจะเล่นคืนแต่เรื่องคลิปเขาไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบมันคงเป็นคลิปที่นานแล้ว ที่สำคัญ เสด็จพี่ นะพร้อมพงษ์ก็ไปร้องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเอาผิดเรื่องจริยธรรมอ้างมาคลิปเสียงคล้ายที่ผ่านมาเสด็จพี่โดนคดีจำคุกไปหนึ่งปี โดยไม่รอลงอาญาในข้อหาหมิ่นประมาท นะฮะก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ นะครับแต่จริงๆแล้วก็เล่นได้นะผมก็ว่านะเขาอยากให้เขากลับมาเล่นทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้สนุกเสด็จพี่ นะฮะซึ่งเป็นนักแสดงอ่ะก็ไปแสดงอีกไปยื่นเอาผิดลุงป้อมอีกรอบนี้ผมว่าเสด็จพี่โดนอีกแน่ๆเลย นะครับส่วนเรื่องธรรมนัสขู่ เรื่องเอ่อว่าเอาผิดคนของเขาเมื่อไหร่เขาก็จะมีการเอาคืนเมื่อนั้นเนี่ย ผมว่าที่ผ่านมาธรรมนัสโดนไปสองดอกนะ ดอกแรกก็คือพ้นจากกรรมการบริหารของพรรคพลังประชารัฐ ดอกที่สอง นะครับ ก็เป็นเรื่อง ยี่สิบ คน ที่พ้นจากพรรคพลังประชารัฐไปไปอยู่กับฝั่งเพื่อไทย ปรากฏว่าในสภาสสของพลังประชารัฐเองนะฮะอภิปรายด่ากันไปด่ากันมากลางสภาด่ากันเองนะพรรคเดียวกันด่ากันเอง นะนั่นก็สิ่งที่เกิดขึ้น ในทางกลับกัน สิ่งเหล่านี้เป็นผลดีสำหรับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย เพราะประชาชนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นนะครับเรื่องของพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองแต่อย่างไรก็ตามคลิปลุงป้อม คงไม่มีสาระสำคัญอะไร ถ้า คลิปของทักษิณชั้นสิบสี่เกิดโผล่ขึ้นมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชาเหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ